สำหรับชาวราศีธนูนะครับนะดวงความรักนะในห่วงช่วงเวลานี้นะครับสำหรับคนโสดเขาบอกว่าช่วงเวลานี้นะแหมบางทีไปชอบใครรักใครเนี่ยนะมักจะเจออะไรเจอภาวะในเรื่องไปมีเจอคนที่เขามีคู่นะไปเจอคนที่เขาแบบแหมมีใครอยู่แล้วนะครับนะเขาบอกว่าบางทีเนี่ยมันก็อาจจะเป็นอารมณ์เซ็งๆเบื่อๆนะครับในช่วงห่วงเวลานี้นะ แต่ก็บอกว่าถ้าคุณเนี่ย นะชอบจริงรักจริงนะเขาบอกว่า ให้เข้าทางผู้ใหญ่นะรับรองดีแน่นอนนะครับอ่ะสำหรับคนที่มีคู่ล่ะนะเป็นอย่างไรนะครับเขาบอกเป็นคนที่มีคู่เนี่ยนะก็ถามว่ามีปัญหาไหมมันก็บอกว่าต้องมีนะเป็นปัญหาที่ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับนะรับไหวก็รับนะรับไม่ไหวก็ต้องรับนะส่งนั้นนะครับเขาบอกว่าปัญหาเนี่ยนะอาจจะมาจากการสูญเสียอะไรบางอย่างนะหรือว่าเป็นปัญหาที่ต้องร่วมกันแก้นะร่วมกันไขให้มันผ่านพ้นไปเขาบอกว่าในเรื่องของอารมณ์เนี่ยชาวราศีธนูเนี่ยต้องใจเย็นๆนะถ้าไม่ใจเย็นเนี่ยบอกเลยนะครับเป็นเรื่องแน่นอนนะเหนื่อยแน่นอนนะครับนะมักจะมีปัญหานะปากเสียงมีปัญหาทะเลาะกันได้นะครับนะเกื้อหนุนกันไปนะช่วยเหลือกันไปดีแน่นอนนะครับสำหรับชาวราศีธนู